สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ชั้นประถมวัยสองทับหนึ่งค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ แล้วคุณครูก็มีนิทานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาฝากเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ เรามาฟังนิทานเรื่องทิมมี่เรียนรู้ลมฟ้าอากาศกันค่ะ เด็กๆอยากฟังหรือยังเอ่ย ถ้าอยากฟังแล้วเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ทิมมี่เรียนรู้ ลมฟ้าอากาศ ทิมมี่ชอบไปเที่ยวสวนสาธารณะ วันนี้แดดดี ทิมมี่จึงถามคุณแม่ แม่ครับ เราไปเที่ยวสวนสาธารณะได้ไหมครับ ได้สิจ๊ะ แดดกำลังดีแบบนี้ น่าเดินเล่นจริงๆ ทิมมี่กางร่มคันเล็กของตัวเอง แม่ครับ ถ้าไม่มีแสงแดด โลกจะเป็นอย่างไรครับ ก็จะไม่มีใครอาศัยบนโลกได้นะสิจ๊ะ เพราะดวงอาทิตย์ให้ทั้งแสงสว่างและความอบอุ่น พืชและสัตว์จึงอาศัยอยู่ได้ วันนี้ลมพัดเย็นสบาย คุณแม่จึงถามทิมมี่ ทิมมี่จ๊ะ ไปเล่นว่าวกันไหม ไปครับ ลมพัดแบบนี้ต้องสนุกแน่ๆ ว่าวของทิมมี่ลอยขึ้นสูงและบินไปตามแรงลม แม่ครับ ทำไมลมถึงพัดครับ ลมพัดเพราะอากาศเคลื่อนที่จ้า วันนี้ฝนตกโปรยปลาย แต่ทิมมี่หิวมาก ทิมมี่จึงชวนคุณแม่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต แม่ครับ เราไปซื้ออาหารที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเถอะครับ ไปสิจ๊ะ แต่ฝนตกแบบนี้ต้องกางร่มและใส่เสื้อกันฝนนะ ทิมมี่สนุกกับการย่ำน้ำฝน แม่ครับ ทำไมฝนถึงตกครับ เพราะก้อนเมฆหนักขึ้น จึงตกลงมาเป็นฝนยังไงล่ะจ๊ะ ฝนตกสู้ซ่า ฟ้าแลบ เสียงฟ้าร้อง ทิมมี่ตกใจโผล่เข้ากอดคุณแม่ แม่ครับ เรากลับบ้านกันเถอะ ได้สิจ๊ะ ฝนตกแบบนี้ ถ้าอยู่ในบ้านจะอบอุ่นกว่า ทิมมี่ยังคงกลัวเสียงฟ้าร้อง คุณแม่ปลอบทิมมี่ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ถ้าไม่มีฟ้าแลบก็ไม่มีฟ้าร้องหรอกจ้ะ จริงเหรอครับ จริงสิจ๊ะ ฟ้าแลบและฟ้าร้องมักจะอยู่ด้วยกัน เหมือนทิมมี่กับแม่ไง เสียงลมพัดแรง แม่พูดว่าท่าทางพายุไต้ฝุ่นจะเข้าจ้ะ ทิมมี่สงสัย พายุไต้ฝุ่นน่ากลัวไหมครับ คุณแม่ยิ้มแล้วตอบว่า จ้ะ มันพัดแรงมาก แม้แต่สัตว์ตัวใหญ่ๆก็ถูกพัดปลิวได้ ฝนหยุดตกแล้ว ทิมมี่รีบเปิดหน้าต่าง บนท้องฟ้ามีสายรุ้งหลากสีพาดผ่าน แม่ครับ ไปเดินเล่นกันเถอะครับ ไปสิจ๊ะ หลังฝนหยุด สายรุ้งสวยจริงๆ ทิมมี่กับคุณแม่นั่งปิกนิกท่ามกลางอากาศดีๆ เอ๊ะ สายรุ้งหายไปแล้ว ทิมมี่อุทานเมื่อเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง งั้นกลับบ้านดีไหมจ๊ะ อย่าเพิ่งครับแม่ ดูก้อนเมฆนั่นสิครับ สวยใช่ไหม สวยจ้ะ งั้นเรานั่งปิกนิกกันต่อดีกว่านะจ๊ะ วันนี้ช่างเหมาะกับการปิกนิกจริงๆ หน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ หน่วยนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันถึงเรื่อง แสง แม่เหล็ก แว่นขยาย และอากาศค่ะเด็กๆ เรื่องแรกคือเรื่องแสงนะคะ แสงทำให้เกิดความร้อนและแสงสว่าง แสงมีสองประเภทนะคะเด็กๆคือ แสงที่เกิดจากธรรมชาติ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ประโยชน์ของแสงเช่น เวลาตากผ้า แสงอาทิตย์ก็จะทำให้ผ้าของเราแห้งค่ะ แสงอาทิตย์ช่วยผลิตโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ โซลาร์เซลล์คือพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้เราประหยัดไฟมากขึ้นค่ะ และช่วยถนอมอาหารด้วย เช่น ตากปลา ตากเนื้อหมู เพื่อให้เก็บไว้ทานได้นานๆค่ะ โทษของแสงนะคะ ถ้าเด็กๆไปยืนกลางแดดนานๆ ก็จะทำให้ผิวแสบไหม้ และไม่สบายได้ค่ะ แม่เหล็ก แม่เหล็กมีทั้งขั้วบวก ขั้วลบ คุณสมบัติของแม่เหล็กก็คือ มีแรงดึงดูดที่สามารถดึงดูดเหล็กและโลหะนั่นเองค่ะ เด็กคนไหนมีแม่เหล็ก ลองนำมาดูดเหล็กหรือโลหะดูนะคะ แว่นขยาย ชื่อบ่งบอกอยู่แล้วว่าขยาย ประโยชน์ของแว่นขยายก็คือ เวลานำแว่นขยายไปส่องวัตถุใดวัตถุหนึ่ง วัตถุนั้นก็จะขยายขึ้นมาค่ะ ต่อไปคือเรื่องของอากาศ อากาศมีอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง แต่เราไม่สามารถมองเห็นอากาศได้ เพราะอากาศเป็นก๊าซ แต่ก็จะมีบางช่วงที่สามารถเห็นอากาศได้ เพราะอากาศมารวมตัวกันนั่นเองค่ะ เช่น ไอน้ำ หมอก หรือควันนั่นเองค่ะ และอากาศมีทั้งโทษและประโยชน์นะคะ อากาศที่มีประโยชน์ก็คือ ออกซิเจน ที่เราใช้หายใจนั่นเองค่ะ ส่วนโทษก็คืออากาศที่เป็นพิษ เช่น ควันจากท่อไอเสียรถ และควันจากการเผาขยะค่ะ ถ้าเราสูดดมเข้าไป อาจเกิดอันตรายกับร่างกายและสุขภาพของเราได้นะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ชมคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วนะคะ สนุกกันไหมคะลูก ถ้าสนุกก็ต้องตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ไปนะคะ แล้วที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ตั้งใจทำกันทุกคนแล้วก็เอามาส่งให้คุณครูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมืองกันนะคะ วันนี้คุณครูจ๊ะกิ๊ฟก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ